ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้ว เมื่อวันที่ ห้า เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นนะ เป็นวันพิเศษที่อาจารย์โอมเนี่ยได้ทำ วัตถุมงคลชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าตะกรุดเสือนอนกินขึ้นมา ซึ่ง หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเคยรู้จัก หรือเคยเห็นแม้กระทั่ง กระบวนการ ทำเสกสร้างตะกรุดนั้นขึ้นมา อาจารย์ได้ใช้หนังเสือซึ่งตายโดยธรรมชาตินะนะ เป็นเสือโคร่งแท้ๆนะ ก็มีการตัดออกมาทีละชิ้น แล้วก็ แล้วก็พัน ด้วยธนบัตร สีแดง แรงฤทธิ์ จารยันต์เรียกทรัพย์ พันไปกับหนังเสือโคร่งนั้น ก็นั่นคือตะกรุดเสือนอนกินที่ตลอดเวลาสี่ปีที่ผ่านมาก็มีบางท่านได้มีวาสนาได้บูชาไป แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ในฤกษ์เสาร์ห้านั้น อาจารย์โอมเนี่ย จะจัดทำ ตะกรุดพยัคฆาจอมราชันขึ้นมา ซึ่งพยัคฆาจอมราชันนั้นน่ะ เป็นตะกรุดหนังเสือโคร่งแท้ที่มีความพิเศษกล่าวคือ จะต้องใช้หนังเสือโคร่งที่ตายธรรมชาติที่ปลุกเสกและพลีมาอย่างดีแล้ว เป็นประธานใหญ่ จะต้องมีธนบัตรเรียกทรัพย์แน่นอนให้มีเงินมีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจากสิ้น มีแผ่นเงินแท้จานยันบารมีเอาไว้ คือให้มีทั้งเงินทั้งบารมี ใช้เชือกปะกำที่มีความเชื่อว่าเป็นสิ่งอาถรรพ์ที่จูงพลังได้มากที่สุด คลุกลงไปในผงปัทมังโลกีที่เสน่ห์รุนแรงเหลือเกิน มีอำนาจในการครอบงำจิตใจคน ขุยงาช้างที่เชื่อกันว่าผู้ได้ครอบครองแล้วจะมีบารมี พันเข้าไปด้วยรากราคะ ให้เสน่ห์แรงที่สุด เมื่อประกอบรวมกันแล้วเนี่ย จึงเป็นตะกรุดที่ครบเครื่องที่สุดเท่าที่เคยมีมา เนื่องจากเป็นฤกษ์อันเป็นมงคลที่หาได้ยาก ที่ทำได้เพียง สี่สิบเก้า ดอกเท่านั้น ดังนั้นผู้ที่ มีวาสนาเท่านั้นจึงจะได้ครอบครองตะกรุดพยัคฆาจอมราชันทั้ง สี่สิบเก้า ดอกนี้ วันเสาร์ห้า เดือนกรกฎาคมปีนี้เนี่ย จะเป็นวันที่อาจารย์น่ะปลุกเสกเสร็จ ขอให้ผู้ที่มีวาสนาและเหมาะสมได้ครอบครองตะกรุดที่สำคัญที่สุด ตะกรุดพยัคฆาจอมราชันนี้